ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็คือทำงานบ้านเนาะแล้วก็มันมันช่วย relax ช่วยแบบผ่อนคลายสุดๆเลยจริงๆนะก็อยากให้ทุกคนแบบ ใช้ช่วงเวลาว่างอันนี้ถือว่าให้เป็นประโยชน์แล้วกันว่าแบบเฮ้ยได้ทำอะไรได้หยุดพักได้ทำอะไรที่เราชอบได้ทำ อะไรที่มันมีประโยชน์กับตัวเองอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้ทุกคนน้อยมากนะยังไงก็รักษาสุขภาพ take care นะคะบ๊ายบาย
คอนเทนต์วันนี้นะคะ คุยกับทุกคนแก้เบื่อเพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำค่ะ มันต้องใช้เวลาทำใจมากๆเลยค่ะ ถวายได้ครับจุดธูปสามดอก ถวายอะไร อาหารเหรอ มาสก์หน้า แบบล้างออกของพี่โมของอะไรคะ ไปดูในคอมเมนต์นะคะ มีคนมาตอบเยอะแล้วค่ะ แจกแฟนคลับหน่อย แจกอะไร แจกอะไรยังเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ย ทุกวันเนี้ย อะไรที่ไม่อยากทำ เช่นล้างจานแต่มันมีอื่นๆอีกมากมายประมาณร้อยอย่างอะค่ะวันนี้
ทำเอาแฟนคลับถึงกับงงไม่น้อย เมื่อโมมนชนกได้ออกมาไลฟ์สดแก้เบื่อขณะอยู่บ้านเก็บตัวช่วงนี้ ซึ่งที่ผ่านมานั้นโมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกับแฟนๆเป็นปกติ พร้อมบอกเล่าถึงไลฟ์สไตล์การอยู่บ้านในช่วงวันแรกๆให้แฟนคลับได้ติดตาม แต่งานนี้ทำเอาหลายคนงงมากเลยทีเดียว เมื่อท่าทีเปลี่ยนไปจากสาวน้อยที่ยิ้มแย้ม เปลี่ยนเป็นอารมณ์ที่ดูไม่ค่อยจะดี พูดจาห้วนๆ แฟนคลับถามอะไรเหมือนจะไม่อยากตอบ และมีการเหวี่ยงไปทั่ว โดยโมมนชนกได้บอกหัวข้อที่มันไลฟ์กับแฟนๆว่า มาคุยกับทุกคนแก้เบื่อ เพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำ หลังจากนั้นสาวโมก็ได้ออกมาขอโทษและขอน้อมรับผิดทุกอย่าง พร้อมกับขอบคุณทุกคอมเมนต์และคำตักเตือนด้วย
อายุเท่าไหร่ให้เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าโมมนชนกวิกิพีเดียค่ะ แมคโครมี ก็ไม่อยากออกไง ฟู้ดแลนด์เหรอ พี่นนท์ ไม่อยากออกอ่ะ นี่โมก็สั่งของแบบ Delivery หมดเลยนะ แบบพวกของสดอะไรเงี้ย ไลน์แมนให้ไปซื้อพวงมาลัยได้เหรอ ไอคนเนี้ย call me name เนี่ยไม่ใช่นะ ต้อง call my name นะ ตั้งสติใหม่ คอนเทนต์วันนี้นะคะ คุยกับทุกคนแก้เบื่อ เพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำค่ะ มันต้องใช้เวลาทำใจมากๆเลยค่ะ ถวายได้ครับ จุดธูปสามดอก ถวายอะไร อาหารเหรอ มาสก์หน้า แบบล้างออกของพี่โมของอะไรคะ ไปดูในคอมเมนต์นะคะ มีคนมาตอบเยอะแล้วค่ะ แจกแฟนคลับหน่อย แจกอะไร แจกอะไรยังเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ยทุกวันเนี้ย อะไรที่ไม่อยากทำเช่นล้างจานแต่มันมีอื่นๆอีกมากมายประมาณร้อยอย่างอะค่ะวันนี้ ออกไปเดินเล่นบ้างเดินที่ไหนอะ ทางเดินเหรอ หรืออะไรสวน เช่นล้างจานค่ะแกะของ ทำความสะอาดโซฟาอะไรเงี้ยอะไรที่ไม่อยากทำทิ้งขยะ อยากได้สั่งซื้อสิคะ พวงมาลัยใช่ไหมคะสั่งที่ไหนคะแนะนำหน่อยค่ะ พวงมาลัยไหว้พระอะค่ะ ขนมไงคืออะไร คนที่ทำจุดเนี่ยทำทำไมอะ หึ คนไทยติดเชื้อเท่าไหร่แล้วครับใครรู้มาบอกเขาหน่อยค่ะคุณคนเนี้ย นี่ดูไม่น่ารักเลยใช่ ชุดหรือปากแดงกว่ากันก็ลองเทียบสีดู เล่นหนังหยุดไหมครับ หนังคือสิ่งที่ฉายในโรงภาพยนตร์ละครคือสิ่งที่ฉายในทีวีนะคะ
ล่าสุดได้มีชาวเน็ตขุดพฤติกรรมของสาวโมเมื่อสี่ปีที่แล้วที่เคยมีข่าวกับนักร้องหนุ่มอ๊อฟปองศักดิ์งานนี้ทำให้หนุ่มอ๊อฟถึงกับออกมาโพสต์สีหน้ามองบนบนไอจีแถมงานนี้อ๊อฟยังถูกมองเหยียดอีกด้วย พร้อมระบุข้อความว่ากับเด็กบางคนคงจะยากสินะจะว่าไปก็ไม่ใช่เด็กนะเอาเป็นว่าไม่ทันดังก็ทำตัวดังมากซะและคอแข็งปากล็อกโบท็อกซ์สินะ หน้าถึงเชิดยิ่งกว่าดาราซุปตาพูดแล้วของขึ้นเกลียดนักถ้าวันหนึ่งพี่ดังมากพี่จะเดินเข้าไปหักหน้าน้องดังๆให้อายเลยน้องเดินผ่านพี่เป็นสิบรอบดีออกหรือพี่เหมือนเด็กยกของฮ่าฮ่าฮ่าพอและ